สวัสดีครับ ผมไทม์จาก Idealgroups Channel นะครับ ใน episode นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าแบตเตอรี่โซเดียมไอออนกับแบตเตอรี่ลิเธียมแตกต่างกันอย่างไร ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันครับ แบตเตอรี่ลิเธียมคืออะไร แบตเตอรี่ลิเธียมคือกลุ่มพลังงานขนาดเล็กที่ช่วยเชื่อมต่อโลกของเราเข้าด้วยกัน แบตเตอรี่เมทัลลิเธียมชนิดชาร์จไฟไม่ได้ จะเป็นแหล่งพลังงานของพวกนาฬิกามือถือ หรือกุญแจรีโมทรถยนต์ของเรา แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนชนิดชาร์จไฟได้ ช่วยแล็ปท็อปและโทรศัพท์มือถือของเราทำงานได้ แบตเตอรี่เหล่านี้มีอยู่ในอะไรบ้าง ก็จะมีพวกโน้ตบุ๊กนะครับ แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ตรวจวัด อุปกรณ์ทางการแพทย์ สเก็ตบอร์ดไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้า เครื่องมือกล เครื่องกระตุ้นหัวใจภายนอกแบบอัตโนมัติ หรือจำพวกโดรน และยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับสามารถทดแทนแบตเตอรี่ตะกั่วกรดได้ทั้งหมดไหม แบตเตอรี่ตะกั่วกรดนั้นมีความยาวนาน และใช้อยู่แพร่หลายในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมยานยนต์ ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมนั้นเพิ่งเริ่มใช้งานแพร่หลายเมื่อไม่นานนี้เอง ดังนั้นแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดจึงเป็นเหมือนแบตเตอรี่พื้นฐานที่ต้องใช้ต่อไปอีกนานพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราคาที่ต่างกันอยู่ เปรียบเทียบนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและแบตเตอรี่แบบกรดตะกั่ว ข้อดีนะครับของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนคือให้พลังงานได้มากกว่า ทนทาน และอายุใช้งานที่ยาวนานกว่า แล้วเป็นมลพิษน้อยกว่าอีกด้วยครับ สิ่งที่น่าคิดนะครับของแบตเตอรี่ลิเธียมคือมีราคาสูงขึ้นกว่า 7 เท่าในไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ หลายประเทศทั่วโลกนะครับรวมถึงจีน และสหภาพยุโรป ต่างพยายามคิดค้นแบตเตอรี่ที่มีต้นทุนที่ถูกลง และยังคงประสิทธิภาพได้ครับ จึงเป็นที่มาของแบตเตอรี่ประเภทโซเดียมไอออนนั่นเองครับ บริษัท Contemporary Amperex Technology Limited นะครับ คือบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำจากจีน เปิดตัวแบตเตอรี่โซเดียมไอออนเตรียมนำเสนอสู่ supply chain การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในอีกไม่ช้า แบตเตอรี่โซเดียมไอออนนวัตกรรมใหม่ ไม่มีแร่ธาตุที่เคยจำเป็นต่อการผลิตแบตเตอรี่อย่างลิเธียม โคบอลต์ หรือนิกเกิล ซึ่งทำให้มีต้นทุนในการผลิตต่ำสุด และได้รับการคาดหมายว่าจะเป็น solution ใหม่สำหรับการใช้พลังงานสะอาด และระบบคมนาคมรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต โดยหลักการแล้ว การทำงานของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนคล้ายคลึงกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่นิยมใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นในปัจจุบัน โดยมีการถ่ายทอดพลังงานระหว่างแคโทดและแอนโนดเหมือนกัน แต่อุปสรรคของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนอยู่ที่ขนาดที่ใหญ่กว่า รวมถึงจำเป็นต้องมีเสถียรภาพเชิงโครงสร้าง และคุณสมบัติทางกลที่มากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เซลล์แบตเตอรี่โซเดียมไอออนของ Contemporary Amperex Technology Limited มีความหนาแน่นของพลังงานสูงสุด 160 วัตต์ต่อกิโลแบตเตอรี่ ที่สามารถชาร์จได้ 80% ของสถานะประจุ SOC ภายในเวลา 15 นาทีที่อุณหภูมิห้อง นอกจากนี้ในสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิต่ำที่ -20 องศาเซลเซียส แบตเตอรี่โซเดียมไอออนมีอัตราการกักเก็บพลังงานมากกว่า 90% และมีประสิทธิภาพการระบบสูงสุดกว่า 80% เสถียรภาพทางความร้อนของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนสูงกว่าค่าตามข้อกำหนดความปลอดภัยของประเทศต่างๆ แบตเตอรี่โซเดียมไอออนรุ่นแรกสามารถใช้ได้ในการคมนาคมยานยนต์ไฟฟ้าหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะในภูมิภาคที่อุณหภูมิต่ำมาก ซึ่งจะยิ่งเห็นข้อได้เปรียบของแบตเตอรี่รุ่นนี้อย่างชัดเจน นอกจากนี้แบตเตอรี่รุ่นนี้มีความยืดหยุ่นในการปรับให้เข้ากับความต้องการใช้งานในทุกสถานการณ์กักเก็บพลังงาน แม้รถยนต์ไฟฟ้า EV นะครับที่เป็นกระแสและที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก เพื่อลดการใช้พลังงานฟอสซิล ที่เป็นหนึ่งในสาเหตุของโลกร้อน แต่ในราคาที่ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะแบตเตอรี่ที่เดิมใช้เทคโนโลยีลิเธียมไอออนซึ่งหายากและมีราคาแพงทำให้การขยายตัวยังทำได้ในวงจำกัด แต่ล่าสุดนะครับก็มีข่าวดีเมื่อมหาวิทยาลัยขอนแก่น สามารถพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ต้นแบบที่ใช้โซเดียมไอออนที่ผลิตจากแร่เกลือหินที่มีจำนวนมากในประเทศไทย สามารถลดต้นทุนการผลิตและไม่ต้องพึ่งพาทรัพยากรหายากจากต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อวงการรถไฟฟ้าของไทยในอนาคต ศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวว่าการพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนจากแหล่งแร่เกลือหิน ซึ่งผลิตได้ที่แรกในประเทศไทย และที่แรกในระดับภูมิภาคอาเซียน โดยทำการที่โรงงานแบตเตอรี่และพลังงานยุคใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ครั้งนี้โครงการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนจากแหล่งแร่เกลือหิน เพื่อรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมศักยภาพ ถือเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมด้านการวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิต ให้สามารถผลิตวัตถุดิบที่คุณภาพสูง และรองรับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่แห่งอนาคต ทั้งนี้นะครับการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่โซเดียมไอออนจากแหล่งแร่เกลือหิน เพื่อรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมศักยภาพ ถือเป็นกลไกสำคัญนะครับที่จะช่วยส่งเสริมด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิต ให้สามารถผลิตวัตถุดิบคุณภาพสูง รองรับเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่กำลังมาแรงในปัจจุบันครับ หากท่านผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน episode ต่อไป สวัสดีครับ